ปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับก็พร้อมน้อมรับความผิดแต่เพียงผู้เดียวหลังเปิดโอกาสให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มกปปส.เข้าชี้แจงแนวทางปฏิรูปขณะที่ศอ.รส.ตำหนิการทำหน้าที่ของปลัดกระทรวงยุติธรรมเพราะเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยงานที่ดำเนินคดีนายสุเทพจึงอาจเป็นเรื่องไม่เหมาะสม นางสาวสิริมาสุนาวินคณะทำงานศอ.รส.เห็นว่าการเรียกร้องของกปปส.ให้ข้าราชการมาเข้าร่วมเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับข้าราชการในการทำงานจึงขอตำหนินายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.และพวกที่ไปปราศัยกดดันเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมและตำหนินายกิติพงศ์กิติยารักษ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมที่ออกมาต้อนรับนายสุเทพกับพวกในลักษณะให้การรับรองเข้าข่ายการกระทำที่ไม่เหมาะสมเพราะมีฐานะเป็นผู้บังคับบัญชากรมสอบสวนคดีพิเศษและเป็นกรรมการคดีพิเศษด้วย ด้านนายกิติพงศ์กิติยารักษ์ยืนยันว่าไม่ทราบล่วงหน้าว่านายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นำมวลชนเข้าชี้แจงแนวทางการปฏิรูปประเทศทราบเพียงว่ามีกลุ่มกปปส.จำนวนมากเดินทางมาในฐานะที่เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมจึงลงมากำกับดูแลเพราะเกรงว่าจะเกิดการเผชิญหน้าอาจเป็นอันตรายต่อข้าราชการซึ่งเป็นการตัดสินใจคนเดียวไม่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมคนอื่นพร้อมจะรับผิดชอบในการตัดสินใจเบื้องต้นจากการพูดคุยนายสุเทพได้ชี้แจงแนวทางการปฏิรูปกับผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมและได้บอกกับนายสุเทพถึงทิศทางการปฏิรูปคือต้องให้ทุกฝ่ายของคู่ขัดแย้งมาทำด้วยกันตามวิถีทางประชาธิปไตย